และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูนะครับระหว่างคลิปสั้นและคลิปยาวเนี่ยถ้าผมจะเอามาปะทะกันนะครับมันจะเป็นยังไง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ใช่การปะทะกันซะทีเดียวนะครับก็จะเป็นการพูดถึงข้อดีและข้อเสียของมันด้วยนะครับ พวกคุณอาจจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าคลิปสั้นคลิปยาวใช่ไหมครับก็คุณสามารถเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้หลักการมาจาก YouTube แล้วกันนะเอามาในการกำหนดขอบเขตหรือกฎเกณฑ์ของมันอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคซึ่งก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผม Nenine นะครับและในคลิปนี้เนี่ยก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราผมจะพามาดูกันนะครับว่าคลิปสั้นกับคลิปยาวเนี่ยมันมีดีและต่างกันยังไงนะครับผม โอเคซึ่งอย่างแรกเนี่ยผมก็จะขออนุญาตเกริ่นก่อนแล้วกันนะครับว่า นะจะให้พวกคุณเนี่ยเข้าใจก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ โดยเงื่อนไขของคลิปสั้นคลิปยาวเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมโอเคเราจะมาเริ่มที่คลิปสั้นก่อนแล้วกันนะว่าผมจะกำหนดเวลาให้มันเท่าไหร่นะครับในส่วนของคลิปสั้นเนี่ยเราผมก็จะกำหนดเวลาให้ตั้งแต่หนึ่งนาที หนึ่งนาทีขึ้นไปจนถึงสิบห้านาทีนะครับผมประมาณนี้ นะเอางี้ หนึ่งนาทีถึงยี่สิบนาทีแล้วกันอ่ะประมาณนี้ผมจะใช้เป็นคำว่าคลิปสั้นนะครับผม และผมจะเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเข้ามานั่นก็คือความยาวคลิปปานกลางนะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นความยาวคลิปตั้งแต่ประมาณที่นาทีที่ยี่สิบถึงนาทีที่สี่สิบห้าประมาณนี้นะอันนี้ผมก็ใช้หลักหลักการเอ่อคิดเองก่อนละกันคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าสำหรับตัว YouTube แล้วเนี่ยคลิปสั้นคลิปยาวเนี่ยมันจะต้องกี่นาทีถึงจะตามหลักเกณฑ์ของมันนะโอเคผมก็จะขออนุญาตกำหนดมานะครับเพื่อให้พวกคุณเห็นภาพมากขึ้นนะครับผมโอเคส่วนคลิปยาวนะครับผมก็จะเป็น ตั้งแต่สี่สิบห้านาทีขึ้นไปเลยนะครับผมคือขึ้นไปเลยจนถึงหลักชั่วโมงนะครับผมซึ่งเราก็จะเห็นคลิปเราเนี่ยได้ตามชีวิตประจำวันทั่วไปเลยใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีของคลิปสั้นกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะโอเคนะครับก็ในคลิปสั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเจอได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันเช่นกันนะครับผมคือคลิปสั้นคลิปยาวคลิปปานกลางเนี่ยเราเจอได้ตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะนะครับผมแต่ว่าสำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็อ่ารู้สึกเฉยๆไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมแต่ว่า นะในในสำหรับฐานะคนทำช่องเนี่ยสมมุติว่าถ้าผมทำคลิปสั้นใช่ไหมแล้วคนดูน้อยเนี่ย ชั่วโมงที่ผมจะได้ก็จะน้อยตามไปด้วยแต่ถ้าคลิปผมแบบมันสั้นแล้วคนดูสมมติหลักหลักล้านแล้วกันนะอันนี้คือสมมติเฉยๆนะหลักล้านก็อาจจะชั่วโมงการดูก็เยอะเออผมคือถ้ามานั่งคำนวณนี่ก็หลายชั่วโมงอยู่อะคือ ผมการันตีเลยว่าน่าจะเกิน น่าจะเกินหลักพันชั่วโมงน่าจะขึ้นหลักหมื่นชั่วโมงละถ้าเป็นคลิปแบบสั้น นี่ขนาดสั้นนี่คือชั่วโมงนี่ก็เป็นหมื่นแล้วแล้วยาวนี่ชั่วโมงเป็นสิบล้านเลยไหมล่ะนะครับผม ซึ่งถ้าสมมุติว่าชั่วโมงหลักสิบล้านแล้วเนี่ย นะผมบอกเลยว่าคุณน่าจะได้ตังค์อยู่มหาศาลอยู่เหมือนกันแหละผมก็ไม่รู้นะครับผมคือตอนนี้ผมยังไม่สามารถปลดล็อกรายได้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่สามารถพูดอะไรได้มากเกี่ยวกับรายได้ของ YouTube นะครับผม ซึ่ง ก็เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะถ้าได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมโอเค คือในมุมมองคนทั่วไปเนี่ยมนุษย์อย่างเราโดยเฉลี่ยเลยเนี่ยผมคิดว่า อันนี้ผมขออนุญาตเอาหลักการของตัวเองเอาหลักเกณฑ์ของตัวเองเนี่ยมาเปรียบเทียบด้วยนะครับเพราะว่าเวลาผมดูคลิป หลักชั่วโมงสักคลิปหนึ่งเนี่ย ประมาณนาทีที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เนี่ยผมก็จะเริ่มรู้สึกเบื่อละผมจะขออนุญาตเอาตัวเองมาเป็นหลักเกณฑ์นะครับผมเพื่อให้ให้ผู้คุณเห็นภาพนะครับผมอาจจะไม่ตรงกับพวกคุณนะครับแต่ว่านะคลิปเนี่ยมันก็ต้องมีตัวอย่างให้มันเห็นภาพอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคสมมติว่าคลิปสั้นเนี่ย ประมาณ สิบห้านาที ยี่สิบนาทีเนี่ยผมสามารถดูจบได้ถ้าเกิดว่าคลิปนั้นเนี่ยมันถูกใจผมมันสนุกนะครับพูดตามตรงว่าถ้าผมดูคลิปไหนไปแล้วมันยี่สิบนาทีเนี่ยแบบคลิปเป็นอยู่ในเกณฑ์หลักคลิปสั้นเนี่ย แล้วถ้ามันไม่สนุกผมก็ดูแป๊บเดียวดูนาทีสองนาทีผมก็เปลี่ยนไปดูอย่างอื่นละนะครับผมให้มันสนุกกว่านี้นะ ซึ่ง ถามว่าคลิปสั้นคลิปยาวถ้าเอาเป็นคอนเทนต์ที่สนุกเลยใช่ไหมคอนเทนต์ที่สนุกจริงๆเนี่ยผมว่าผมอยากจะแนะนำให้ทำประมาณช่วง ความยาวปานกลางไปถึงหลักชั่วโมงเพราะว่าทำไมเหรอ คือ คือถ้าสมมติมันสนุกมันสนุกถูกใจคนส่วนมากจริงๆเนี่ยคนมันก็อยากจะเรียกร้องให้แบบทำคลิป part ต่อไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมทำคลิปสั้นเนี่ยถามว่า ก็มันแล้วแต่เจ้าของช่องอ่ะเออแล้วแต่เขาจะกำหนดคลิปสั้นยี่สิบนาทีผมว่ามันก็กำลังดีนะพูดถึงคือจำนวนความยาวของตัวคลิปเนี่ย ในแต่ละคอนเทนต์ในแต่ละเนื้อหาที่เราเอามานำเสนอเนี่ย มันก็ เกี่ยวกันนะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันคือสมมุติว่าคอนเทนต์เนี่ยเป็นคอนเทนต์แบบนึงคอนเทนต์แบบนึงคุณทำคลิปสั้นแล้วถ้ามันฟิตกันเนี่ยคนดูก็จะชอบ คอนเทนต์อีกแบบนึงคุณทำคลิปยาวมันฟิตกันคนดูก็จะชอบแต่ถ้าคุณไปทำคอนเทนต์ประมาณอีกแบบนึง แต่ว่าคุณดันทำให้มันสั้นลงคนดูก็อาจจะดูไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจใช่ไหมอ่าผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างคลิปใครเดีย อืม คลิปใครอ้าวงี้ผมเอ่อสมมุติมันมั่วซั่วขึ้นมากันสมมติเป็นคลิปของผมนี่แหละแต่ว่าคลิปของผมเนี่ยมันสนุกใช่ไหมอ่าคนดูก็อยากดูแบบ ก็จะมีคนเรียกร้องให้ทำคลิปแบบยาวขึ้นได้ไหมขอเป็นสักครึ่งชั่วโมง สี่สิบนาทีห้าสิบนาทีเงี้ยคือคอมเมนต์ประมาณนี้ผมก็เคยเห็นตามช่องอื่นๆบ้างนะที่แบบว่าสนุกจริงๆเออผมก็เห็นด้วยกับคอมเมนต์ของพวกเขานะเพราะว่าบางทีมันสนุกจนแบบทำให้เราอยากดูนานๆมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งก็ประมาณนี้เนี่ยแหละ คือถ้าถามว่าพวกคุณมาดูผมในฐานะที่คุณเป็นคนทำช่องเหมือนกันเนี่ย แล้วพวกคุณอยากจะรู้ว่าเอ้ยจะทำคลิปยาวประมาณไหนสั้นประมาณไหนใช่ไหม ผมแนะนำเลยว่าคุณต้องดูที่คอนเทนต์ตัวเองครับว่าคอนเทนต์คุณเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าคอนเทนต์คุณเนี่ยมันได้รับความนิยมเนี่ย ทำผมแนะนำให้ปานกลางไปถึงยาวเนี่ยก็ คลิปยาวเนี่ยผมว่ากำลังดีนะ ถ้าคุณอยากทำแบบสั้นๆ ก็ต้องมีลูกเล่นนะผม ถ้าอยากทำสั้นๆเนี่ยต้องมีลูกเล่น อย่างเช่นการใส่มีม ใส่แพชชิ่ง ใส่อะไรต่างๆที่คุณต้องการที่จะใส่อะ ให้มันคนดูดูแบบไม่เบื่อนะครับผม อย่าว่าแต่คลิปสั้นหรือคลิปยาวก็เหมือนกันนะครับผม คือเราต้อง คือในตัว YouTube เนี่ย YouTube Studio เนี่ยมันก็จะมีบอก เอ่อ ระยะเวลาคงดูของเรา ก็คืออะไรมันคืออะไรใช่ไหม ระยะเวลาคงดู สมมติว่าคลิปที่คุณลงไปเนี่ย มันก็จะมีบอกนะครับว่า เอ่อ เปอร์เซ็นต์เนี้ย คนดูคลิปคุณจบกี่เปอร์เซ็นต์ ในเวลาสมมติคุณคลิปคุณมีประมาณความยาว ยี่สิบ นาทีใช่ไหม ซึ่งใน ยี่สิบ นาทีเนี่ยมันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ครับว่าคนดูถึงนาทีที่ สิบห้า กี่เปอร์เซ็นต์ นาทีที่ ยี่สิบ กี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ซึ่งด้วยเหตุนี้แหละ เราจึงจำเป็นจะต้องให้คนดูเนี่ยดูคลิปเราให้ได้นานที่สุดและเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณสามารถปลดล็อกรายได้แล้วเนี่ย มันก็อาจจะคุณอาจจะได้รายได้เพิ่มขึ้นมาด้วย หรือเปล่าผมไม่รู้ อันนี้ผมเดานะ แต่สำหรับผมเนี่ยทำไมผมถึงต้องการชั่วโมงการดูเยอะอยู่พอสมควรใช่ไหม เพราะว่าอย่างแรกเลยที่ผมจะได้รายได้คือ ผมจะต้องมีชั่วโมงการดู สี่พัน ชั่วโมงก่อน แล้วก็มีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะ <laughs> กดไลค์ให้ด้วยยิ่งดีเลย อันนี้นะ นั่นแหละ ซึ่งผมก็อยากจะได้รายได้จาก YouTube นะครับผม อยากได้มาเพื่ออะไร ข้อแรกคือเอามาจุนเจือในครอบครัวนะครับผม ข้อสองคือเอามาทำคลิปเพื่อ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการแนะนำแนวทางให้กับผู้คุณนะครับผม ครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้รับชมนะครับผม ซึ่งนะ ก็การทำคลิปสั้นคลิปยาวเนี่ย พูดถึงโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ ก็แล้วแต่คอนเทนต์เลย คือผมไม่จำเป็นจะต้องมานั่งทำคลิปบอกแล้วว่า ไม่ต้องมานั่งคำนวณให้พวกคุณดูว่าเป็นยังไงนะครับ คือที่พูดเนี่ยอยากให้พวกคุณเนี่ยเอาไปเห็นภาพเอาเองด้วยนะครับผม คือถ้าเรามาอธิบายอย่างนี้ตลอดเนี่ยมันก็คือการสปอยไว้เลยนะครับผม ซึ่งทำไมผมถึงไม่อยากสปอยให้มันหมดใช่ไหม บางทีผมก็อยากให้คนที่ทำช่องเนี่ยได้ไปพบหรือว่าเผชิญ เผชิญอะไรบางอย่างที่คุณต้องเผชิญมันด้วยตัวเองอ่ะ คือถ้ามีคนมานั่งสปอยคุณหลายๆอย่างเนี่ย พอคุณทำมันสำเร็จแล้วเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปใช่ไหม เออ ทำยากๆเนี่ยผมว่าสนุกนะ ยากๆ ยากเกินไปก็หมดกำลังใจกันพอดีนะครับผม โอเคนะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ เอ่อ คลิปสั้นคลิปยาว ผมอาจจะพูดไม่ละเอียดมากเท่าที่ควรนะ ก็ถ้าไม่ละเอียดนะครับ สามารถถามผมได้ที่คอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ ก็ตอบให้ตามคอมเมนต์ที่คุณถามมาเนี่ยแหละ ก็อาจจะละเอียดอยู่พอสมควรแหละ ผมก็ไม่รู้ตัวเองแล้วว่ามันคิดอะไรอยู่ โอเค ก็นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะพูดอย่างอื่นบ้างดีกว่านะ ว่าทำไมผมมาในสภาพนี้หัวล้าน คือไม่เชิงว่าหัวล้าน ผมตัด skinhead นะ คือผมพยายามตัดให้มันหัวสั้นที่สุด เพราะว่าตอนเนี้ยคุณก็เห็นว่าอากาศเนี่ยมันร้อนสุดๆเลยนะ ผมก็เลยตัดหัวสั้นนี้เลยนะครับผม ก็นะอากาศมันร้อนอะแล้วตอนนี้มันก็ใกล้จะสงกรานต์ละอีกแค่ สองสาม วันนี้เองนะผมก็เตรียมที่จะไปเล่นละ แต่ว่าไม่มีคลิปให้ดูหรอกเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยผมไม่มี GoPro หรือว่ากล้องกันน้ำอะไรแบบนี้หรอกนะ ก็ เออก็คุณก็ไปดูช่องอื่นที่เขาทำคลิปถ่าย vlog เพราะว่าผมไม่ได้สาย vlog ไงก็เลย <laughs> ไม่ได้ทำให้ดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับว่า สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคอย่างแรกเลยนะครับผมการทำคลิปของคุณเนี่ย คอนเทนต์ระยะเวลาเนี่ยทุกอย่างเป็นปัจจัยรวมกันนะครับผมถ้าคุณสามารถทำให้มันลงล็อกได้พอดีเนี่ยไม่ถึงขั้นต้องเป๊ะปะ perfect ขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ถ้าคุณสามารถรู้รู้ถึงความคิดของคนดูได้ รู้ถึงจุดชอบของคนดูของคุณได้เนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าระยะเวลาคงดูคลิปคุณเนี่ยมันจะยาวนานครับผมแต่ยาวและเยอะนะครับไม่ว่าคุณจะทำคลิปสั้นคลิปยาวนะครับผมคนดูเนี่ยมีแน่ๆแหละนะอย่างที่ผมว่า อย่าว่าแต่คนดูเลย คอนเทนต์น่ะมันก็เป็นตัวกำหนดความชอบคนดูเหมือนกันนะ สมมุติว่าผมลงคลิปเกมกับคลิปหน้ากล้องเนี่ย มันถ้าคุณเข้าไปดูเนี่ยคุณเปรียบเทียบได้กันได้กันเลยนะครับว่าคลิปหน้ากล้องผมเนี่ยคนดูจะน้อยกว่า จะดูน้อยกว่า คนดูหน้ากล้องผมเนี่ยจะดูน้อยกว่าคลิปในเกมผมอยู่แล้วนะครับผมสมมติเกม Minecraft แล้วกันที่ผมทำลงไปเมื่อหลายวันก่อนเนี่ย คนดูหลักพันนี้ใช่ไหมแต่ว่าคลิปหน้ากล้องผมเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ถึงหลักร้อยด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต่างประมาณ สิบเท่าเลยนะครับผม ผมก็ไม่น้อยใจนะที่มันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มาหาเพื่อดูเกมนะครับผมไม่ได้มาดูคลิปของผมอย่างนี้หรอกนะใครที่ดูก็ ใครที่ดูนี่แวะมาดูหรือว่าเข้ามาดูถึงตอนนี้ผมก็อยากจะขอบคุณจริงๆนะอยากจะขอบคุณมากๆเลยเพราะว่า นะมันมีน้อยคนมากที่อยากจะฟังผมพูดถึงสิบเอ็ดนาทีอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละ คือที่ผมพูดยาวๆเนี่ยก็อยากจะให้พวกคุณเนี่ยได้รับ เขาเรียกว่าประสบการณ์นะครับผมแบบว่า มันการแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วกันนะอะไรประมาณนี้คือพวกคุณรู้อะไรก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะแชร์แชร์กันนะครับเผื่อผมอาจจะพูดผิดหรือว่าพูดข้ามขั้นตอนอะไรตรงไหนไปเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคกลับเข้าเรื่องก่อนก่อนที่มันจะยาวไปมากกว่านี้นะ ก็นั่นแหละนะครับอย่างที่ผมบอกเลยคอนเทนต์ของคุณเนี่ยก็มีปัจจัยนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะว่า ถ้าคอนเทนต์เนี่ยเป็นสมมติ Minecraft ร้อยวันอ่ะอันนี้อยู่ในเรื่องไม่ได้นอกเรื่อง Minecraft ร้อยวัน ถ้าสมมติว่า Minecraft ร้อยวันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคุณจะเห็นสองแบบครับผมแบบหลักชั่วโมงกับแบบครึ่งชั่วโมงคือทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ใช่ไหมคือผมจะเห็นบางช่องเนี่ยเขาที่เขาจะทำ Minecraft ร้อยวันเป็นแบบตัดสั้นๆเลย Minecraft ร้อยวันสั้นๆห้วนๆเลยเหลือครึ่งชั่วโมง ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะชอบสั้นๆห้วนๆแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบแบบยาวๆนะครับผมอย่างผมขออนุญาตยกตัวอย่างช่อง จี ดับเบิลยู พัน ช่องพี่เอกนะครับผมช่องพี่เอกไม่ใช่พี่เอก Hard Rocker นะครับผมพี่เอกเลยชื่อช่องเอกเลยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงหน้าจอเลยอ่ะพี่เอกพี่ จี ดับเบิลยู พัน เพราะว่าสอง สองแม่ครับยูทูบเบอร์ท่านเนี่ยผมติดตามเขาก็มาหลักปีแล้วล่ะ ได้ปีสองปีแล้วนะครับ ซึ่งพวกเขาก็จะทำเป็นชั่วโมงหลักชั่วโมงทำไมผมถึง ชอบดูชั่วโมงมากกว่า อันนี้คือส่วนตัวเลยนะ เพราะว่าเวลาผมซื้อขนมมากินเนี่ย ผมก็จะได้นั่งดูกินแบบเพลินๆไง เออ แต่ถ้าดูครึ่งชั่วโมงเนี่ย มันก็ไม่ครบตอนอ่ะ คือมันมันหมดร้อยวันพอดีก็จริงแหละ แต่ว่ามันก็ยังอินไม่สุดอ่ะ เออ ผมชอบดูยาวๆนะ แต่อย่างที่ผมบอกเลยว่าถึงนาทีที่ สี่สิบห้า ห้าสิบเนี่ย ผมก็จะเริ่มรู้สึกเบื่อละ ซึ่งมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะแบ่งไปดูวันวันถัดไปนะครับผม คือดูเสร็จเร็วภายในวันนั้นเนี่ยมันก็มันก็เบื่อไม่มีอะไรดูแล้วนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ในวันนี้แล้วกันนะครับ ก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยแล้วกันนะครับ พอดีว่าคอมเพิ่งซ่อมเสร็จนะ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าเดี๋ยวผมจะพามาลงลึกรายละเอียดเกี่ยวกับ YouTube Studio มากยิ่งขึ้นนะครับผมว่านะจะมีอะไรที่พวกคุณเนี่ยเอ่อยังไม่รู้นะครับผม ซึ่งขอบอกไว้ล่วงหน้าเลยนะครับว่าการที่คุณเข้ามาเช็คใน YouTube Studio ผ่านโทรศัพท์เนี่ย คุณสามารถทำให้มันได้แบบในคอมได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้พักเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวไปมากกว่านี้นะครับผมผมก็อาจจะพูดเร็วเกินไปนะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Nenine สวัสดีครับ